เอกลักษณ์ที่โดดเด่นและไม่เหมือนใคร ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเจ้าคุณพระ เวลาท่านเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในจังหวัดต่างๆ นั่นก็คือการทัดดอกไม้ ซึ่งในคลิปนี้จะมาพูดถึงการทัดดอกทองกวาวของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฎ เมื่อคราวท่านเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในจังหวัดต่างๆ ซึ่งมีดอกทองกวาวเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนั้นๆ ซึ่งดอกทองกวาวจะมีสีแสดหรือสีเหลือง สวยงามออกดอกตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี ดอกทองกวาวเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดอุดรธานี เชียงใหม่ อำนาจเจริญ และจังหวัดลำพูน ซึ่งเมื่อคราวเจ้าคุณพระเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ เจ้าคุณพระได้แสดงถึงเอกลักษณ์และความใส่ใจในจังหวัดที่ท่านเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ โดยล่าสุดเมื่อครั้งตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีในการเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา เจ้าคุณพระก็ได้ทัดดอกทองกวาวซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ และอีกครั้งหนึ่งเมื่อครั้งเจ้าคุณพระสินีนาฎเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดอุดรธานี เจ้าคุณพระสินีนาฎก็ได้ทัดดอกทองกวาวซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดอุดรธานีด้วย และเมื่อครั้งตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปที่พระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน เจ้าคุณพระก็ได้ทัดดอกไม้ ก็คือดอกทองกวาว ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดลำพูนด้วย